ไปคุณคำปุ่นค่ะจากศรีสะเกษนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ถนอมครับ
เดี๋ยวมีสายร่วมด้วยนะคะของคุณคำปุ่นนี่เหมือนร้องทุกข์เข้ามาใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของรถบรรทุกทราย
ใช่ครับผม
ปัญหาคืออะไรอะครับ อยู่ที่ไหนเนี่ย หมู่ที่
อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผม
เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่6ตำบลคาม อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ มีปัญหายังไงครับ
มีปัญหาคือว่ารถทราย วิ่งกันแบบฝุ่นแบบมีอะไรในหมู่บ้านนะฮะ
อ๋อเพราะทรายมันจะร่วงหล่นใช่ไหม
ครับผมมันมีฝุ่นมากกว่าครับฝุ่นแต่ก่อนมันเป็นทางลาดยางนะฮะ
อืม
ทางลาดยางทีนี้เขามา
แล้วมันมา มันมาจากที่ไหนรถทรายเนี่ยวิ่งมาจากไหนไปไหน
รถทรายของ ไม่ต้องออกชื่อเขาแล้วนะ
ถามว่าวิ่งจากไหนไปไหนเนี่ย
วิ่งจากแม่น้ำชี ขึ้นไปจำหน่ายทรายแถว ศรีสะเกษ
อืม
กันทรลักษ์ เนี่ยฮะเขาลำเลียงทรายตลอดทั้งวันทั้งวันเลย
วิ่งทั้งวันทั้งคืนหรือวิ่งบางเวลาเดี๋ยวผมเชิญท่านผอ.วันปิยะภูมิภูตินะครับท่านผอ.แขวงทางหลวงอุบลที่หนึ่ง
ทั้งวันนี้ทั้งวันเลยครับ
โอเคท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.
ครับสวัสดีครับ
คะ
สวัสดีครับ
ครับ คุณปิยะบอกว่ามีรถบรรทุกทรายนะครับวิ่งทั้งวันทั้งคืนเนาะ
สวัสดีครับ
ครับอืม
กลางคืนนี้เขาจะหยุดเอาตอน
ไป
2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มนะครับก็คือวิ่งมาจากโน่นและท่าดูดทรายแม่น้ำชีแล้วก็วิ่งมาขายแถวศรีสะเกษผ่านไปตามเส้นทางต่างๆใช่ไหมของคุณนี่เป็น
ครับ
ใช่ครับผม
ทางหลวงชนบทในท้องถิ่นหรือว่าทางหลวงอะไรอะครับ
ทางหลวงชนบทครับ
อ๋อเป็น
อืม จากไหนไปไหนถนนเส้นนี้จากไหนไปไหน
หมายเลขทางหลวง จากท่าวรีไปละทายครับผม
ท่าวารีไปอะไรนะ
ละทาย
ละทายอำเภอ
อำเภอละทายไหมคะ
ครับ อำเภอกันทรารมครับ
อ๋อตำบลละทายค่ะ
กันทรารมนะครับนะวิ่งนะก็ทำให้เกิดฝุ่นนะครับเดือดร้อนรำคาญชาวบ้านเนาะ
ครับผม ครับผมคือผมติด ถนนเลยครับมันฝุ่นเยอะจริงๆเลยครับ
อืมเป็นมากี่เดือนแล้วครับเ
มันวิ่งผ่าหมู่บ้านเลยฮะ
ป็นมากี่เดือนแล้วครับสภาพนี้
โอ้หลายปีแล้วครับจะ10 ปีแล้วครับ
โอ้เป็นประจำเลยเป็นตลอดเลย
ครับตลอด24 ชั่วโมงเลยครับ
อืมไม่ใช่เพิ่งเป็นเนาะโอเค
คือกระทบชาวบ้าน
คือชาวบ้านเดือดร้อนมากๆเลยครับเรื่องฝุ่นเรื่องหน้าฝนนี่มันจะเป็นขี้โคลนขี้ดินนะ
แล้วอบตเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจเขาว่าไงบ้างอ่ะ
เคยร้องเรียนไปอบต.แล้วก็ อำเภอ แล้วก็อมรินทร์ทีวี เรื่องก็เงียบหายไปครับ
อืม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลย
ไม่มีเลยครับคือล่าลายเซ็นก็ล่าไปแล้วปีที่แล้ว ก็เงียบเงียบหายไปเลยฮะ เขาก็วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม ท่านผอ.วันปิยะครับทางแขว
ครับ
งเราทำยังไงได้บ้างครับท่านนะครับเรื่องนี้ครับ
เรื่องแรกนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ผมจะลงพื้นที่ปกติผมก็ ไปดูอยู่ครับมันเป็นลักษณะว่า เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับบริเวณนั้นนะครับซึ่ง มีท่าทรายอยู่ตรงนั้นดูดทรายมากองเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการก่อสร้างเขาเรียกอะคันกั้นตลิ่งครับของกรมโยธาธิการอยู่ตรงนั้นซึ่งมีการขนดินด้วยนะครับขนดินมาก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่แล้วก็ ไปพูดคุยกับทั้งทางโครงการนะครับแล้วก็ทางเจ้าของท่าทรายนะครับว่าประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับ ช่วย บรรเทาความเดือดร้อนเช่นบรรทุกอย่าให้เกิน2มีสิ่งปกคลุมอย่าขนกันให้มันร่วงหล่นบนผิวจราจรเป็นเบื้องต้นครับเป็นการปรามด้วยวาจาก่อนนะครับแล้วก็สองก็คือจะใช้กฎหมายนั่นก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทางตำรวจนะครับตำรวจทางหลวงนะครับไปตรวจสอบแล้วก็ถ้าเกิดยังฝ่าฝืนอยู่ผมจะแจ้งความนะครับดำเนินคดีต่อไปครับ
ครับ โอ้ดีจังเลยท่านครับเป็นขั้นเป็นตอนไปเลยขอความร่วมมือก่อนถ้าไม่ร่วมมือก็ต้องใช้กฎหมายจัดการนะท่านเนาะ
ใช่ครับเรามีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วครับไม่เพิกเฉยครับนะครับ
แล้วสำคัญที่ท่านบอกว่าจะไปคุยเจ้าของโครงการด้วยของโยธาธิการใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ
คือหน่วยงานของรัฐทำโครงการแล้วปล่อยให้เอกชนที่นะครับมารับเหมาส่งงานนะครับแล้วก่อความเดือดร้อนกับประชาชนหน่วยงานราชการก็น่าจะต้องมีเงื่อนไขจัดการตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับน่าจะต้องทำได้ตรงนี้
ใช่ครับนะครับเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการให้นะครับ
ครับ
ได้ค่ะ
ท่านลงพื้นที่แล้วท่านถ่ายคลิปถ่ายรูปให้หน่อยนะท่านนะผมขอมาออกทีวีด้วยนะท่านนะ
ได้ครับเดี๋ยวผม ประสานกับทางNBT พื้นที่ไปนะครับโอเคนะครับ
ดีครับท่านครับดีครับดีครับเดี๋ยว
ได้ค่ะ
น้องมี่ประสานทางพื้นที่
NBT เขต2ค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขต2
เขต2 อุบลเนาะ
NBT อุบลใช่ค่ะ
ดีครับท่านครับดีครับช่วยกันนะท่านนะเพราะว่าถ้าปัญหาที่คุณกำปุ่นบอกว่าเป็นมานานและต่อเนื่องนะครับแล้วก็มันเรื่องของสุขภาพนี่สำคัญมากปัจจุบันนี้นะครับ
เรื่องของฝุ่น
ต้องขอบคุณ
ครับ
ต่างๆ
ท่านผอ.วันปิยะเลยครับท่านครับท่านให้ชาวบ้านได้พึ่งพาท่านนะท่านนะ
ครับครับเช่นกันครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมพี่กำปุ่นครับ
ครับผม
นะครับ
เอาละคราวนี้ลองให้ท่านผอ.วันปิยะจัดการนะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
แล้ว
ได้ค่ะ
ครับครับ
ชาวบ้านก็ถ้าไปท่านลงพื้นที่ไปเดี๋ยวเราให้เบอร์ท่านคุณคำปุ่นกับท่านผอ.ไปด้วยอย่างน้อยที่สุดก็ท่านลงพื้นที่ไปดูก็จะได้เจอชาวบ้านด้วยอะไรด้วยมันจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมดีไหมครับท่านครับ
ครับเอาเบอร์โทรผมไปเลยครับง่ายๆนะครับนะครับ
พี่วันปี
นะครับ
พี่คำปุ่นจดเบอร์ท่านผอ.เลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
084ครับ
084
027
027
3535ครับ
3535ครับผม
ดีมาก
โอเค
ขอบพระคุณ
นี่
ค่ะ
ครับท่านผอ.
นะพอถึงเวลาปั๊บท่านครับมันมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับท่านก็จะได้จัดการให้นะ
ครับ
อืมแก้
ใช่ครับ
ครับ
ปัญหาได้
นะครับ
ผม
ตรงจุด
โอเคอย่างนี้ครับเราก็ชื่นใจชาวบ้านได้พึ่งพาอาศัยเดี๋ยวก็ทาง
ครับผม
ค่ะ
NBT นะจะได้ไปกับท่านวันปิยะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
อยู่ใกล้ๆกัน
ขอบคุณท่านผอ.เป็นอย่างมากนะครับท่านครับชาวบ้านได้พึ่งพาอาศัยท่านเนาะแก้ปัญหากันนะครับขอบคุณพี่กำปุ่นนะเอาใจช่วยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อืม